ประเทศไทยรวมเลือเนื้อ ชาติเชื้อไทย เป็นประชา รัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมาย รักสมัครคิดไทยที่รักสงบ
เดี๋ยวเลิกแถวแล้วไปพบแม่ครูที่ตรงโน้นหน่อยนะ ครูจะถามไว้ก่อนว่าในชั่วโมงครูตอนบ่ายพวกเราต้องการจะเรียนอะไร
วันนี้เล่นฟุตบอลครับ
หนูอยากเล่นฟุตบอลค่ะ หนูอยากเล่นวอลเลย์บอลค่ะ
ผมอยากเล่นตะกร้อครับ
ไม่อากาศร้อนหนูอยากทำขนมช่อม่วง
ไม่ค่ะ หนูอยากทำน้ำแตงโมแก้ร้อน
ผมอยากเรียนคอมพิวเตอร์ครับ
เอาละเอาละอย่าขัดแย้งกันเลยนะคะ คุณครูว่าเราใช้วิธีการโหวตโอเคไหมคะ
โอเคครับ เพื่อนๆครับ เราจะยกมือเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ ใครจะเล่นฟุตบอล 15 คนนะครับ ใครจะเล่นวอลเลย์บอล 4 คนนะครับ ต่อนะครับ ใครจะเล่นตะกร้อครับ 3 คนนะครับ ใครคิดว่าจะทำขนมช่อม่วงครับ 3 คนนะครับ ใครจะเรียนคอมพิวเตอร์ครับ 3 คนนะครับ ใครจะทำน้ำแตงโมปั่นครับ 3 คนนะครับ สรุปว่าบ่ายนี้เราจะทำอะไรกันครับ
เล่นฟุตบอล
พวกเราเอาเพื่อนเข้าไปร่มไทรเร็ว รู้สึกดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ค่ะ ครูคะ ปานเป็นลมเพราะอากาศร้อนใช่ไหมคะ
ครูว่าใช่นะ นักเรียนอยากรู้ไหมว่าทำไมอากาศเราถึงร้อนขึ้นทุกวัน
อยากรู้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพวกเราไปที่ห้องคอมพิวเตอร์กัน ช่วยกันค้นหาสาเหตุโลกร้อน และวิธีช่วยเหลือโลกคลายร้อนกัน โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
คุณครูคะ วิธีช่วยโลกคลายร้อนมีหลายวิธีซึ่งพวกหนูก็ทำได้ค่ะ
ครูดีใจนะที่พวกเราทุกคนอยากช่วยโลกคลายร้อน
หนูว่าพวกเราน่าจะช่วยกันเก็บขยะ ให้หมดไปจากหมู่บ้านของพวกเราเลยนะคะ
แต่ผมว่าพวกเราน่าจะช่วยกันประหยัดไฟนะครับ
หนูว่า เราควรจะทำโครงงานประดิษฐ์ของใช้จากกระดาษรีไซเคิลนะคะ
หนูขอเสนอว่าพวกเราควรร่วมมือกับชุมชนช่วยกันปลูกต้นไม้ด้วยกันนะคะ
อ้าวนักเรียนคะ ทุกความคิดเห็นที่เพื่อนๆเสนอมาล้วนแต่เป็นความคิดเห็นที่ดีทั้งนั้นเลยนะคะ งั้นพรุ่งนี้ครูจะพาไปที่วัดอรัญญวาสีและวัดผาตากเสื้อโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
อากาศเย็นสบายมากเลยค่ะคุณครู หนูว่าหนูเห็นด้วยกับการปลูกต้นไม้ช่วยโลกคลายร้อนค่ะ
หนูก็เห็นด้วยค่ะ
พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเรา
เป็นไงคะเหนื่อยไหม
ไม่ค่ะคุณครู
พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป
อ้าวกลบดินให้แน่นๆนะคะ
ค่ะคุณครู
ดอกใบ ออกผล ให้เราทุกๆ
อ้าวเป็นยังไงคะกลุ่มนี้ใกล้เสร็จหรือยังคะ
เสร็จพอดีครับ
อ้าวคุณครูนักเรียนปลูกต้นไม้เสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะเสร็จพอดีเลยค่ะต้องขอบคุณผู้ใหญ่มากนะคะที่ช่วยขุดหลุมไว้ให้แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ไว้ให้
ไม่เป็นไรครับ ผมต้องขอบคุณคุณครูแล้วก็นักเรียนทุกคนที่มาช่วยกันนะ อีกไม่กี่ปีนะต้นไม้พวกที่เราปลูกอยู่เนี่ย ก็จะเป็นประโยชน์ต่อหมู่บ้านของเรา ขอให้ความดีที่นักเรียนได้ทำในวันนี้นะครับช่วยให้นักเรียนได้ประสบความสำเร็จในการเรียน ทุกๆคนนะครับ
ขอบคุณค่ะ